สวัสดีครับ ครับวันนี้ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะทำอะไรให้ทายเร็วมาดู ทายก่อน มีมะนาว เกลือ ถ้ายำมันใส่น้ำปลานี่ไม่ใช่ยำ เกลือ น้ำตาล พริก มีแค่นี้เองเครื่องปรุง เอาแค่นี้นะไม่ต้องเห็นเต็มเนาะตัดผมมา อ่ะ เฉลย วันนี้ทำกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่ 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 กุ้งแช่น้ำปลา มาเลย เริ่มเลย สอนง่ายๆ ทำน้ำจิ้มก่อน กุ้งหั่นไว้แล้ว กุ้งหั่นไว้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยเอามาให้ดู เริ่มต้น พริก นี่ตำไว้ละ ใส่ตามชอบ พริก เสียดายว่ะ พริกนะครับ อยากมีอะไรลอง ยาสีฟันไปลองไป อ่า อ่า นี่ลองไป เป่าตังแล้วกัน เป่าตังก็เต็มทนแล้วว่ะ เต็มทนแล้วว่ะ เป่าตังเต็มทนแล้ว อืม พริก เสร็จแล้วก็ น้ำตาล ชอบหวานใส่หวาน นี่ใส่หนึ่งช้อน สองช้อน อ่ะ สองช้อนพอ เฮ้ย แล้วก็เกลือ เกลือ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่ม เกลือหน่อยหนึ่ง ขาดไม่ได้ มะนาว จริงๆมันควรใส่น้ำต้มหน่อยนึงอะ แต่เราไม่มีน้ำต้มอะเนาะ เราใส่นี่ละกันอะ อันนี้คือโออิชิอะ อันเนี้ย อะไรอะ ใส่ไป หน่อยนึง มันจะได้มีน้ำ ได้ ใส่ได้ บีบมะนาว ใครๆก็ทำได้นะ ไปลองทำดู เดี๋ยวกินโชว์ด้วย สอง สาม สี่ ห้า นี่สองลูก เปรี้ยวไหม มะนาวเปรี้ยวไหมลองดู อร่อย อร่อย คน โอ้ย ไม่ถนัด มันต้องเป็นแนวตั้งไหม แต่วันนี้อยากลองแนวนี้ไม่ใช่อะไร อืม อย่างเงี้ยกัน เดี๋ยวย่อให้หน่อย นี่ละกันนี่ อ่า ไม่นั่งบนเก้าอี้ละแน่ คนไป แต่เพื่อท่านผู้ชม เรากลัวท่านผู้ชมไม่เห็น นี่ดีกว่า เดี๋ยวขอคนก่อน คนไป น่าแซ่บว่ะ รู้แล้ว เอากุ้งมาเลยนะ เอากุ้งมาเลยนะ กุ้งมา อันนี้ชิมก่อน อร่อยอ่ะ ขอมะนาวอีก ใส่เปลือกด้วย ให้หมด มันต้องเปรี้ยวๆหน่อย เพราะว่า กุ้งมันดิบ นี่แน่ อืม อืม แซ่บ ใส่แก้วนะ จะได้เพื่อนๆจะได้เห็น อืม เสร็จแล้ว อ่ะ กุ้ง กุ้ง กุ้งแช่ กุ้งแช่ อ่ะ มีอะไรบ้าง อ่ะ ดูขนาดกุ้ง กุ้งนี่ประมาณ ยี่สิบห้า ตัวโล โลละ สองร้อยหกสิบ บาท นี่ค่ะท่านผู้ชม ยี่สิบห้า ตัวโล ซื้อมาเจ็ดตัว เจ็ดตัว หกสิบสาม บาท ตลาดนนท์ แล้วก็มี มะระ มะระนี่หั่นบางๆ ซื้อลูกลูกอวบๆเนี่ยมะระ มะระหั่นบางๆนะ ซื้อลูกอวบๆอย่างเงี้ย เนี่ย เอาที่ร่องตรงนี้ ใหญ่ๆ เต็มๆ ใหญ่ๆ มันจะขมน้อยหน่อย แล้วก็ลูกอวบๆ นี่กินกับอะไรมั่ง กินกับมะระ ปกติกินกับมะระ อาหั่นแล้วเอาไปแช่ เอาไปแช่น้ำเกลือ ไม่ต้องขยำอะไร เอาไปแช่น้ำเกลือเฉยๆ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำทีนึง และนี่กิน เรากินกับแครอท มีเลมอน เลมอนถูกบอกไปแล้วคลิปที่แล้ว ไปดูคลิปที่แล้วเอา แล้วก็ที่ชอบเอง ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่ง ทำไมเรียกว่าผักชีใบเลื่อย ขอบขอบ เห็นนะ เห็นนะ ขอบขอบมันจะเป็นหยักๆเหมือนใบเลื่อย เอานะ น้ำจิ้ม ไกลนิดนึงนะ ไปนิดนึง เราก็นั่งพื้นนี่กันนั่งพื้น เออ อย่างเงี้ย เออ อ่า อันนี้หั่นได้แล้ว อืม นี่นะ เจม ขมไหมเนี่ย อร่อย ฝากกดติดตามด้วยนะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตาม แชร์ในเฟซทำอะไรก็ได้ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรได้ มันชอบกินเลมอน มันไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาว อร่อย อันนี้เส้นดำไม่รู้กินได้ปะวะ ก็กินอ่ะ กินตลอดเลยอ่ะ เขาบอกขี้มันเหรอ ฝั่งเนี้ยครับ อืม มาละ หืม หวาน แครอทอ่ะ สิบห้านาทีพออย่างนี้ มันหอม อร่อยนะ ฟังเสียง ตัวสอง อันนี้ชอบกินหัวมาก ชอบกินหัว ฉ่ำฉ่ำฉ่ำมงหยา สงขลา ปัตตานี พัทยา ภูเก็ต หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ ใครหิวต้องขอโทษด้วย ซื้อมาเจ็ดตัว จะกินห้าตัวพอ อีกสองตัวไว้ใส่มาม่า อยู่คนเดียวกินแค่นี้พอ เปลือง จริงๆอยากไลฟ์อ่ะ แต่มันยังไลฟ์ไม่ได้ อืม ไม่เส้นดำมัน อืม แครอทอร่อยอ่ะ มันหวาน เปรี้ยว โออิชิใส่ใส่ส้ม ใส่เป็นงั้นแหละให้มันสวยๆไม่มีอะไร อยากกินกันไหม ใครดูแล้วอย่างนี้ดีกว่า แอด Facebook นะ แอด Facebook นะ แล้วก็แชร์ แชร์นะ สุ่มแจกอันเนี้ย หนึ่งชุดเออสุ่มแจก ไม่ได้อะไรนะนี่ก็ไม่ได้อะไรนะ YouTube นี่ไม่ได้เงินนะ แบบเพิ่งมีคนติดตาม เจ็ดสิบคนไม่ได้เงินนะแต่ว่า เพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมันมันมันไม่ได้แพงมากแจกได้เอาคนที่ไม่ต้องส่งไปรษณีย์นะ มารับเองนะ นี่จะแจกอย่างนี้หนึ่งชุด เออแต่ว่ากดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะ วันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์แจก วันศุกร์ประกาศผล จานนี้ไม่ถึงร้อยนะ ประมาณเจ็ดสิบบาท เนี่ยจานนี้เจ็ดสิบบาท อร่อยอ่ะ อีกตัวนึง ไม่เล็กนะตัว อุ้ย นี่เก็บไว้ต้มมาม่า ตัวหนึ่งไม่ไหวอร่อย ชุ่มช่ำ ช่ำช่ำ จึงมากแม่ โอเคสิบห้านาทีละ เดี๋ยวกินต่อ ต่อลืม กด กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ